ฝ้ายลูกค้าถามว่าร้านเราอยู่ที่ไหน
อยู่ชัยนาทค่ะ
นี่ครับอยู่อำเภอ
อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทพิกัด BOYBIKESHOP ภาษาอังกฤษเจ๊ฝ้ายพร้อมจบภาษาไทยค่ะ
นี่นะครับสนใจมาดูหน้าร้านได้
และ ใช่แล้วแต่สะดวก
และ ร้านเรามีโซนอะไรบ้างที่แบบลูกค้าต้องมาเลยอะ
โอ้ยตอนนี้
มีทั้งหมดกี่โซน
ลูกค้ามีทั้งหมดสามโซนนะคะ ก็คือจะมีโซนในร้านทั่วไปปกตินะคะแล้วก็
นะครับเป็นโซนของใหม่
มีโซนนี้นะคะ เป็นโซนคลองถมนะคะ แล้วก็โซนใหม่ก็คือโซนเชียงกงนะคะอะไหล่เครื่องซิ่งเครื่องแรง
โอ้โห พาดูหน่อยดิ
ประมาณนี้นะดูอะไร
พาดูหน่อยนี่ไปดูไหนก็ได้อันนี้โซนของถมนะครับของถมเป็นยังไง
ของผมก็เป็นอย่างนี้แหละลืมกันไม่หวัดไม่ไหวใคร
หรือไม่ไหวฝนไปเปียกอย่างเงี้ยนะ
เออ ใครว่าเจ๋งก็มาลื้อเลยค่ะ
ลูกค้ามา ไม่ครับเกยงเกยงอะไรเอ็มสแลชไม่รู้แล้วพวกมันก็ไม่รู้นะครับ
พอฝนไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็ลองเลือกเอา
อ่า นะครับ
อืม
ตาดีได้ตาร้ายก็ได้
เออ เออแล้วแต่เลือกเอาค่ะเลือกเอา
นะครับ มีแต่ได้ก็ได้นะครับ
เลือกเอานะคะ
ไปไปดูอีกโซนนี้
โอ้โหมันจะมีร้านที่ไหนมีมาที่เดียวได้
สามโซน
เออ ได้สามโซนอ่ะนะคะ
เฮ้ย
สู้ไหวหรือเปล่า
เดี๋ยว
แค่นั้น
เฮ้ย นี่มีโซนรถมือสองด้วยเหรอครับ
เอ้ย
สี่โซนนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปโหพาเดินลัดแบบ
เดินรัดเลย เดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างหน้าดีกว่า โอ้ยไทสันยังไม่ได้เก็บให้ลูกค้า นี่นะครับอันนี้คือฝั่งนี้นะครับเป็นโซนของใหม่นะครับคงปิดแล้วนะครับมืดป่านนี้ก็ปิดแล้วนะครับ แล้วก็นี่โซนเชียงกงนะครับโซนใหม่ ล่าสุดเลยนะครับที่น้องฝ้ายพาไปดูโอ้ยส่องไฟเลยเหรอ มันมืดแล้วไง นี่ทำไมถึงเรียกชื่อว่าโซนเชียงกงล่ะครับ
ก็ไม่รู้หนูจะเรียกโซนอะไรอ่ะ จริงๆมันก็เป็นของซิ่งของแรงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ครับอะไรเครื่องไงอะไรเครื่อง
ก็ลองส่องดูเออ อะไรเครื่องส่วนมากเป็นช่างแบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
นี่ ลังคาบูอย่างนี้
เออ นะคะก็ลองมาเลือกกันดูนี่
โอ้โห เสื้อสูบฝาอย่างนี้
นี่
ไม่เชียงกงจะเป็นกุนเชียงเรื่องอย่างไร
โอ้โห อะไรเครื่องแล้วก็มีมากมายหลายอย่าง
มากมาย มากมายนะครับแล้วก็
นะคะ
นี่ก๊อกนงก๊อกน้ำนะครับไม่ใช่
รื้อไม่หวัดไม่ไหว
นี่เปลือกเปิกนะครับ นึกว่าโซนของเก่าเนี่ย <laughs> นะครับ โหเยอะมากเลยนะครับใครสนใจมาได้นะที่ร้านนะครับพิกัด BOYBIKESHOP นะครับหรือเจฝ้ายผมจบภาษาปากีสนะครับ
อืม
นี่
คือไฟผมจบ
บันไดยังขายอะครับน้องๆ
บ้าไงใครไม่เก็บวะ
<laughs>